Earthquake rocked the entire island of Taiwan within the last few hours.
ในปีที่ผ่านมา ฉันก็เป็นหนึ่งในผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่บ้านของฉัน จึงทำให้ต้องย้ายถิ่นฐานกลับมาที่บ้านของคุณแม่ชั่วคราว ซึ่งประเทศนี้ฉันก็ไม่เคยรู้จักเลย ที่นี่คือ สกลนคร ประเทศไทย ฉันเป็นลูกครึ่งสกลนครไต้หวัน ฉันได้ย้ายมาเรียนที่นี่ ฉันยังไม่เข้าใจหลายอย่างเกี่ยวกับที่นี่
มาลูกกลับมานี่มานี่
ฉันยังต้องเรียนรู้อะไรหลายอย่าง ภาษาใหม่ วัฒนธรรมใหม่ ซึ่งมันยากสำหรับฉัน แต่ก็ประทับใจหลาย ๆ อย่าง เช่น การสวัสดี การไหว้ขอโทษอย่างจริงใจ และฉันเริ่มหลงรักที่นี่ตั้งแต่เริ่มรู้จักกับเพื่อนๆ สี่คน นั่นคือ ออนเซ็น ไนท์ แก้ม และนิก และฉันมีชื่อที่คุณแม่ตั้งให้คือ โบนัส ที่นี่คือสกลนคร เมืองหลากหลายวัฒนธรรม ฉันได้รู้จักชนเผ่าภูไท รำมวยโบราณ การแห่ปราสาทผึ้ง การทำผ้าย้อมคราม และที่นี่ยังมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมาย เช่น หนองหาน เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศ อุทยานบัวเฉลิมพระเกียรติ วัดถ้ำผาแด่น ที่วัดสวย วิวสวยมาก และอาหารขึ้นชื่อที่นี่คือ โคขุนโพนยางคำ และที่สำคัญยังมีงานสกลจังซั่น ที่เป็นงานถนนศิลปะ การวาดภาพบนกำแพง ขายของแฮนด์เมด สถานที่ถ่ายรูปสวยๆ มีกิจกรรมให้ทำอย่างหลากหลาย ฉันรู้สึกประทับใจมากๆ ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่ฉันชอบและประทับใจมากๆ คือวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหาร เป็นวัดประจำจังหวัดสกลนคร มีหลวงพ่อองค์แสน เป็นสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจของคนสกลนคร ภายในบริเวณวัดกว้าง สะอาดและสวยมากๆ และรอบๆยังมีร้านค้าขายของที่ระลึกอีกด้วยนะ และที่สุดท้ายที่ฉันได้ไปกับเพื่อนๆ คือสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์ที่อยู่ติดกับหนองหาน มีความกว้างขวาง สะอาดสบายตา เป็นที่ออกกำลังกายของคนในจังหวัด เพื่อนบอกว่าที่นี่คือตำนานผาแดงนางไอ่ เป็นเรื่องเล่าของชาวสกลนคร ฉันชอบที่นี่ ฉันได้วิ่งเล่นกับเพื่อนๆอย่างสนุกสนาน ถึงแม้วันนี้จะเป็นวันสุดท้ายที่ฉันจะได้ท่องเที่ยว ได้อยู่ที่นี่ ฉันจะเก็บเอาความประทับใจทั้งหมดของฉันนำไปเผยแพร่ให้คนทั่วโลกได้รับชมว่าที่นี่มันดีแค่ไหน แล้วเราสัญญาว่าเราจะกลับมาพบกันอีก บ๊ายบาย สกลนคร
เราสัญญาว่าจะกลับมาพบกันอีก